สุเขนะจะ ปัจฉิมัสมิงวิรูปักโขจะมหาราชมหาราชาทิสาภาเค เตปิตุมเหอนุรักขันตุอา และท่านที่เก้าเรียนเชิญคุณแว่นแก้วแก้วพิลาครับ ลักขณทายะติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะ
มาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะ
อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต
พรุ่งนี้ไปเวียงจันทน์กลับมาสิบเอ็ดเย็นแล้วสิบสองแล้วเจอกัน
รุคุรุเทวานามามิ วิษณุกังกันเจวะอาจาริยังเท ทั้งคุณพระคุณเจ้าเข้าประสาน พระมหารัมมานัง พระวันตุโน อาสัจฉายะอา
ครับครับ บอกกันครับ ครับหนึ่งสองสาม
สองสาม
ครับ